รู้สึกไร้พลังไหมคะ เมื่อต้องสู้กับอำนาจที่ใหญ่กว่า ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่ใหญ่ หรือว่าคู่แข่งที่ทุนหนากว่า แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ เพราะคนตัวเล็กๆก็ล้มยักษ์ได้ค่ะ ถ้าใช้จิตวิทยาที่เรียกว่า strategic alliance ก็คือการสร้างพันธมิตรค่ะ ในลัตตกิกชาดก มีช้างเกเรอยู่ตัวหนึ่งกำลังจะมาเหยียบรังนกค่ะ ซึ่งก็มีลูกอ่อน นกตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ จะสู้ช้างได้ยังไงใช่ไหมคะ ไม่ได้สู้ตรงๆหรอกค่ะ แต่ว่าใช้เครือข่าย อ่า ท่านไปขอความช่วยเหลือจากกา ให้จิกตาช้าง ขอแมลงวันให้ไปไข่ใส่ตาช้าง แล้วก็ขอกบให้ไปอยู่บนหน้าผา ส่วนตัวเองคอยส่งสัญญาณค่ะ กาก็จิกตา แมลงวันก็ไข่ใส่ จนช้างตาบอด ช้างร้อนรนอยากหาน้ำ กบก็ส่งเสียงร้อง ลวงให้ช้างเดินไปหานะคะ อบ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 แบบนี้ จนตกหน้าผาตาย นี่คือพลังของคนตัวเล็กที่รวมกันค่ะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดหรอกนะคะ คุณแค่ต้องรู้จักว่าใครเก่งเรื่องไหน แล้วรวมพวกเขามาเป็นทีมเดียวกับคุณให้ได้ พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่าประเมินศัตรูว่าเล็กน้อย และอย่าดูถูกตัวเองว่าไร้พลัง แม้คนตัวเล็กก็สามารถรวมพลังกันได้ เพื่อเอาชนะสิ่งที่ใหญ่โตกว่าได้ค่ะ